ห้าสี
น่าถือนั่นแหละตอบีดิสีอะไร
Yellow ส
หืม
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองเก่งมากอ่ะต่อไปต่อไปหน้านี้หน้านี้อ่ะหน้านี้
หน้านี
ค่ะอ่ะอันไหน
้
pink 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 ชี้ ชี้สิลูกไหน pink
พิง พิงสี
โอ้ยเนาะทำดีๆทำดีๆ
พิงสี พิชดามันจะขาดลูก
อ่ะอันนี้สีอะไรสีอะไรคะ
สีเขียว
อันนี้ pink สีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพูพูดดังๆนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้แม่เปิดให้ ต่อไป อ่ะอันนี้สีอะไรคะลูก
สีชมพู
อันนี้
สีฟ้า
sky blue สี
สีฟ้า
ตัวนี้ brown สีอะไรคะ
สีน้ำตาล
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้แม่เปิดให้ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ต่อไป purple สีอะไรคะ
สีม่วง
Red
สีแด
red
ง
สีแดง โอเคนะเดี๋ยวแม่เปิดให้ใจเย็นใจเย็น ตอบได้ blue สี
น้ำเงิน
น้ำเงินอันนี้
กับ
gray
สีดำ
สีอะไรนะ
สีเทา
สีเทา โอเค orange orange สีอะไรคะลูก
สีส้ม
สีส้ม โอเค white
สีขาว
สีขาวเก่งมากยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมดลูก ยังไม่หมด ไหนไหน นี่ไง black
สีดำ
สีดำ ต่อไป แม่จะถาม ตัวไหน orange เก่งมาก ตัวไหน red ตัวไหน yellow โอเค เก่งมาก อ่ะ เปิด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  โชว์ปู่กับย่าเลย
ก็ว่า
โอเค อันไหน pink อันไหน sky blue sky blue อันไหน purple เก่งมาก อันไหน brown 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 อันไหน green อันไหน blue เก่งมาก ไหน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 ยังไม่หมดนะคะเนี่ย นี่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 อันไหน white white อันไหน gray gray สีเทา
อื
อันไหน black black ตัวไหน
ม
แม็กสีดำ
อืมแบล็กสีดำ
อ่ะอ่ะอ่ะอันไหน orange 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 ชี้ อันไหน red อันไหน yellow อ่ะ red ก่อน red อ่ะ yellow โอเค เก่งมาก
แบล็
excellent
อ้าว
นั่น อย่าพึ่ง อย่าพึ่งค่ะ อ่ะลุกก่อนลุกก่อน โชว์ปู่กับย่าเร็ว อ่ะ อันไหน purple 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 อันไหน blue อันไหน red เย้ อันไหน green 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 ตัวไหนด้วย ตัวไหนด้วย green เก่งมาก yellow yellow เก่ง blue เก่ง อ่ะก็จะเสร็จแล้วก็จะหมดแล้วหน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายอ่ะลูก yellow red red blue ยังไม่หมดยังไม่หมด อันไหน purple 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 เก่งมาก อันไหน orange อันไหน orange orange อยู่ไหนเนาะเนาะเก่งมาก อันไหน green อันไหนลูก green green ชี้สิคะ เก่ง เก่งมาก excellent อ่ะทดสอบทดสอบอ่ะ มีทั้งหมด โอ้ หลายสีมากเลยอ่ะ เดี๋ยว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 แม่โอมาลึกกึกกึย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 อ่ะ
สีว่ะ
ลุกขึ้นมาค่ะ อ่ะโอมาลึกกึกกึยอันไหน green green ชี้อย่าพึ่ง อ่ะเอามือซ่อนไว้ก่อน เอามือไขว้หลัง อันไหน pink pink เก่งมาก อ่ะ มือซ่อนหลัง อันไหน sky blue sky blue sky blue สีอะไรนะ สีฟ้าเก่งมาก
ฟ้า
ไม่ใช่มัวแล้ว อ่ะ ตัวนี้ถูกแล้วนะคะ
ดูดูดู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอมาลึกกึกกึยโอมาลึกกึกกึยอันไหน
ดู
purple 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 เก่ง